หมอยาแผนโบราณหลายหมอที่ตามมาให้ดูอาการ ก็ไม่สามารถจะรักษาให้หายได้ เสียค่ารักษาพยาบาลสิ้นเปลืองเงินทองไปมาก จนต้องขายวัวควายไรนาไปเกือบหมด จนลูกเมียญาติพี่น้องนี่ปลงตกไม่รู้จะรักษายังไงแล้ว เพราะว่าแต่ละหมอไสยศาสตร์ต่างก็อ้างว่ารักษาหาย แล้วสุดท้ายต่างก็ได้แต่หลอกลวงเอาเงินไปเท่านั้น รักษายังไงก็ไม่หาย คุณเกษมเคยไปดูหมอไสยศาสตร์รักษานายพงษ์ สวดคาถารดน้ำมนต์จนโชคนายพงษ์ก็ได้แต่หนาวสั่นตะโกนแต่ว่าตำรวจมาแล้วเว้ยพวกเรา เพ่นเร็วหนีเร็วโอ้ยหนาวโว้ย แล้วก็ทำท่าจะลุกขึ้นวิ่งหนี แต่ก็ถูกจับไว้ให้นอนลงเหมือนเดิมครั้งแล้วครั้งเล่าเพราะไม่มีแรงที่จะดิ้นรนเป็นที่น่าสังเวชเป็นอย่างมาก คนส่วนใหญ่ที่มาดูอาการก็เพียงมาสังเกตดูเท่านั้นว่านายพงษ์น่ะจะถูกผีโจรผู้ร้ายเข้าสิงหรือเปล่า ถึงได้เผลอออกมาถึงแต่ตำรวจเท่านั้น ฉันสงสัยว่าผีโจรที่ถูกตำรวจยิงตายจะเข้าสิงมันน่ะ อาการถึงได้เป็นแบบนี้ ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ ผีโจรนี่มันดื้อไม่ยอมออกง่ายๆ กี่หมอแล้วไล่มันก็ไม่ไป ฉันเองก็จนใจแล้วเหมือนกัน ญาติกับเมียของนายพงษ์ก็ปรึกษากัน พวกเขาเชื่อว่า ผีโจรจะมาเข้าสิงนายพงษ์รวมทั้งคนที่มาเห็นอาการก็ลงความเห็นว่าอย่างนั้น มีแต่คุณเกษมคนเดียวเท่านั้นที่ไม่เชื่อ คิดว่ามันเกิดมาจากกรรมของนายพงษ์ที่เคยก่อเอาไว้มากกว่า ไม่ใช่ผีเข้าแต่ประการใด คุณเกษมกับนายพงษ์เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก แต่ว่า นายพงษ์นี่อายุมากกว่าคุณเกษมสองปี เมื่อก่อนนี้อยู่บ้านแคนใหญ่มาด้วยกันก่อนที่จะย้ายมา ปักรกรากมีลูกมีเมียกันอยู่ที่บ้านนาสมบูรณ์ สมัยเรียนชั้นประถมก็เรียนด้วยกันห้องเดียวกัน